ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านคาเฟ่น้องหมาน้องแมวแห่งหนึ่งนะครับแถวย่านพัฒนาการ ทางร้านเนี่ยได้ตัดสินใจนะครับติดตั้งตัวฟิล์มไฟฟ้านะครับสำหรับห้องของน้องหมาน้องแมวนะครับเพื่อลดการสะสมของขนสัตว์นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันข้างในนะครับผม ครับตอนนี้ช่างเราก็กำลังเตรียมงานกันอยู่นะครับก็ได้มีการปูผ้าใบเรียบร้อยนะครับเพื่อให้เป็นระบบระเบียบในการทำงานนะครับเป็นมาตรฐานของเราเองนะครับผมอยู่ในขั้นตอนการวัดฟิล์มนะครับแล้วก็ cleaning ต่างๆนะครับแล้วก็มีการตรวจ defect ของกระจกเรียบร้อยแล้วเพื่อทำเป็นรายงานแจ้งลูกค้าก่อนการติดตั้งนะครับผมอันนี้จะเป็น process การทำงานของเราครับครับเรามีทีมเชียร์เราด้วยนะครับผมหน้าคล้ายกันเลยนะ แฟนคลับตัวยงเลยคนนี้ ครับหน้างานนี้นะครับลูกค้าจะติดแค่ครึ่งบานนะครับผมก็คือจากล่างขึ้นบนมาแค่150เซนนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราจะต้องใช้เลเซอร์ในการวัดขนาดนะครับเพื่อให้ติดตรงกันทั้งหมด นะครับผมตอนนี้ช่างเขากำลัง adjust ตัวเลเซอร์นะครับในการติดตั้งก็ส่วนนี้นะครับตอนนี้ช่างกำลัง clean ตัวกระจกรวมถึงตัวซิลิโคนด้านขอบนะครับแล้วก็มีการตรวจเช็ค defect เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆอันนี้จะเป็น defect ของทางลูกค้านะผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะแต่ว่ามันจะเป็นรอยยาวเลยนะครับผมซึ่งรอยที่เกิดตรงนี้น่าจะเกิดจากที่ช่างเดิมนะครับผมน่าจะเอาฟิล์มมาวางติดกับตัวกระจกแล้วก็ใช้ตัวมีดคัตเตอร์นะครับในการกรีดนะครับทำให้ตัว ใบมีดเนี่ยความคมของใบมีดนะครับกินเนื้อกระจกเข้าไปนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น defect ของทางลูกค้าที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ แก้ไขด้วยวิธีเดียวเลยก็คือต้องเปลี่ยนกระจกเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เรากำลังจะขึ้นแผ่นแรกกันนะครับผมแน่นอนว่าก็จะขึ้นตามเลเซอร์ที่เรามีการ adjust ไว้นะครับว่าเราจะติดในขนาดที่เท่าไหร่นะครับเพื่อให้ทุกแผ่นเนี่ยอยู่ในระนาบเดียวกันทั้งหมดนะครับตอนนี้ช่างกำลังขึ้นอยู่ ครับเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับทางเจ้าของร้านนะครับผมเขาอยากจะให้เสร็จให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะรีบทำเลยนะครับน่าจะประมาณ3ชั่วโมงก็น่าจะเรียบร้อยทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดอยู่5บานเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานของเราเนี่ยทำคนละบานกันเลยนะครับขึ้นทีเดียว5บานเลยแล้วก็รีดทีเดียว5บานเลยครับผม โอเคเดี๋ยวตามไปดูกัน โอเคครับตอนนี้ก็ขึ้นฟิล์มเรียบร้อยนะ5แผ่นแล้วก็ช่างแต่ละคนก็จะรีดของใครของมันเลยนะครับแบบนี้จะไวมากๆเลยครับคิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณชั่วโมงกว่าก็น่าจะเรียบร้อยแล้วสำหรับทั้งเซตนี้นะครับผมนี่เป็นช่างเก่าแก่เลยนะครับเนี่ย คนนี้ งานเนี้ยบแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ปรมาจารย์เลยนะคนนี้แล้วต่อมานะครับก็โอเคเรียบร้อยดีถ้าเราซูมเข้ามาดูนะครับ การเก็บงานเราดีทั้งหมดนะเพราะว่าเราใช้ไฟฉายในการส่องหาฝุ่นหา defect ต่างๆนะที่จะเกิดขึ้น นะครับผมมาดู จุดนี้ นะครับ ตอนนี้ช่างเขาเตรียมไว้นะครับในการเก็บงานพวกเก็บพวกฝุ่นนะครับเวลามีฝุ่นปุ๊บก็จะใช้พวกกาวพวกนี้ในการแปะออกมาอ่ะ เลยนะครับ คนนี้เป็นเจ๊ใหญ่ประจำทีมนะครับ ก็สวยงามนะไม่ต้องห่วง คนนี้เข้ามุมเลยกำลังเอาฝุ่นออก คนนี้จะยากหน่อยเพราะว่าอยู่ตรงบันไดนะครับฝุ่นก็จะตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะยากหน่อยแผ่นนี้จะยากหน่อย โอเค คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา น่าจะสักชั่วโมงกว่าก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสามารถคืนพื้นที่ให้กับทางลูกค้าได้ไวกว่าที่แจ้งเอาไว้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำระบบไฟนะครับ ซึ่งระบบไฟเก่าเนี่ยช่างจะทิ้งสายไว้แบบเปลือยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บทั้งหมดเลยนะ ไม่ให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็ ร้อยเข้าเฟรม ครับตอนนี้ช่างก็เดินระบบไฟเสร็จเรียบร้อยนะผมมีไฟปล่อยเข้าฟิล์มแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเล่นสักนิดหนึ่งนะว่าความใสจะขนาดไหน ปั้ง ว้าว แทบจะกลืนเป็นเนื้อเดียวกับกระจกเลยนะครับ ถ้าสังเกตดูแทบจะไม่เห็นขอบเลยนะครับ ทึบ ใส ทึบใสกระจกจริงนะครับ กระจกที่ติดฟิล์มไฟฟ้า และนี่นะครับคือคุณภาพของฟิล์มไฟฟ้าของ InHouse
塑料手在厂里表演360度转体，突然发现坦克底下压着这头暴徒，感情我点的不是饭，是这人密室逃脱，无限和平返现3块钱要发20字，讲中文加就工的照片，我一亩三田别手举持就很震撼。